สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้แม่ตามหาหนูน่ะเขาอยากถ่ายรูปด้วย
ไปไหนกัน
ไปไหนละ
ไปไหนกัน ไปทางนี้ ไปทางนี้
Happy birthday ค่ะ
Happy birthday
ว้า ว
ผู้ยาขึ้นฉากก่อน
เออ ได้มาหลายๆแท้มื้อเนี่ย พี่อุ๋งอิ๋งเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเพลง
หอมแก้มแน่
เออ
ตั้งใจนะคะ โอ้ยแต่งหน้าเอง
แต่งหน้าเองแล้วค่ะ
แต่งหน้าเองเลยเหรอ
ว้า
โอ้
ป๊า
ยพ่อกับว่าแต่ง ให้เนาะ
ปาด
แต่งหน้าเอง
พ่อเคยแต่งให้แล้วไม่สวยว่ะสัตว์
เอามาให้มันไม่ให้แม่แต่งให้
หนูก็เลยต้องแต่งเอง ไม่หนูแต่งเองเก่งแล้ว ง่วงไหมคะเนี่ย มี FC มาหาเอาอะไรมาให้นะน่ารักจังเลย
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
เฮ้ยเกิดรักสุดนักเนี่ย
คือฉากบ่ กลับแมันบ่
เอามาให้แก นี่ก็ได้ค่ะ ที่หลังคือหันหลังใส่ไฟจ้ะ โอเค
ต้องทางพี่
สองสาม เรียบร้อยค่ะ
พ่อโจ
โคตรขอบคุณอีกแล้ว
อุ้ยว่าเป็นผู้ใดเห็นแต่ทั้งหลัง
ขอบคุณแม่สมปอง50,000พ่อสวิต20,000แล้วก็พวกนี้ผู้จากสวีเดนอีก100 ยูโรแต่ว่ามีคนเก็บให้ซะ
แม่จ๋า
มาไล่คลิปพ่อโจ
อะไรนะ
มาไล่กินบอจ่านี่มาไล่กินบอนี่
เดี๋ยวต้องมาล่างก่อน
จักแม่ใดต้องพ่อใดเลยพวก
ยัง
การลาคอ
บ่รู้เลยจ้ะฉันได้เบิ่งไปงาน
เห็นเข้า
เออ
อ๋อ ต้องงานต้องงาน
อ๋อ
ได้ดอกประมาณ
บ่แน่ใจจ้ะเดี๋ยวดูเขา
500,000
ต้องงาน
วันที่เท่าไหร่ค่ะ
ไปต้องงาน
ป้า
16 ได้จ้ะ
ต้องงาน ต้องงาน
เอาอีหลาเขาไปเอาเฟซบุ๊กบอกว่าแจกหลานไปเด้อจ้าว่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเราเขาไปเบิ่งในลิงก์
อีหลาอีหลา
เอาพี่โน้นนะ เบิ่งในลิงก์ก่อน
พ่อโจโพดมาไรไหม
เดี๋ยว บอรอบอ 200 บาทที่ว่าสิมาให้กำลังใจแต่ละบาท ขอบคุณมาเลยน้ำใจจากแม่สมปอง50,000 บาท
เพิ่นโพส20,000ได้ลาไหม ลาโจ
คนนนล่ะป้าเบา ขอบคุณค่ะจะพ่อ ที่แรกว่าสิได้ให้ บัตรเงินเพิ่นเอาไปนี่เอาไป ก่อนส่งไอ้ให้ใจ จ้า
ตอนนี้ไปทางจะกลับบ้านไปเก็บน้องบัวลำพูนะ มันมีวัดหนึ่งนะเดี๋ยวรถตามหน้านี่ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปวันที่ 16 พฤศจิกาถ้าบางที่ว่าอย่างนี้อันนี้นะเป็นอยู่นครพนม
แค่มือนี้ละ แม่
มีเงินหรือเปล่า
บ่ค่อยได้ เสียงขาด
มีหอนเงินยูโรบ่นี้
เสียงบ่ค่อย
100 ยูโรบ่นี้
ตัด ทั้งหลานตัดเล็บ
วันนี้ขอถ่ายรูป
บ่ได้อยากรู้รายละเอียดไปเบื้องหน้าเฟซบอสโจครับ
ผู้ใดเสียหัวไปเนี่ย
น้องเป็นหยังน้องหวยหยัง
มีการส่งไปในกลุ่มหมอลำบ่นี้ได้บ่ได้บ่บ่นี้
น้องหวยหยังกับไปเบิ่งหน้าเฟซบอสโจเด้อค่ะ
อยู่ในป้ายงานกับแม่จ้ะ
แม่นครับ
แม่จ้ะ
ถ้ามาอยู่หันเห็นเขาจะขึ้นไปถ้ามาอยู่นี่มันมาอยู่นครพนม
โอ้ยเมื่อยน้ำลาย
บ้านใหม่โพสี
เพิ่นอยากส่งงานคือหนูอะนะ
แม่น อันนี้ลาโจลาอุ๋งอิงส่งทุกมื้อนี่ลาโจเริ่มกินส่งเลยทุกมื้อเนี่ย ไม่
ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเพลงมา
ว่า
เอามาได้ไหมน้องเพลงมา
ครับครับ ครับครับผม
ครับขอบคุณครับ
น้องขึ้นเลยน้องขึ้นรับ
บอจ้ะไม่ได้เพิ่นไปใส่เสียงมา
นี่แม่พี่น้องแต่อยากหัวให้ เข้าไปอ่านมึงนะครับนี่ ส่งงานคืนนี้ครับ ลากราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่หนาห้านที่ให้กำลังใจลา ยังไง ที่ให้กำลังใจลา ขอบคุณที่ยังฮัก แม่ที่บ่ฮัก ขอบคุณสองรถบัสที่ว่าสิมาให้กำลังใจ แต่รถพัง ขอบคุณมาลัยจากแม่สมปอง 50,000ว่าสิบ่คล้องพอดีบ่มีคนเย็บมาลัยให้แม่ ขอบคุณ 20,000จากพ่อสุวิทย์ ที่แรกว่าสิให้บัดนี้เพิ่นเอาเงิน ไปใส่หนี้ทั้งอื่นก่อน
เลยไม่อ่านให้ได้ฮอดใส่แล้ว
เอ๊ะ
ขอบคุณไอ้ฮักจากสวิตเซอร์แลนด์ 30,000แต่เพิ่นก็โทรมาบอกก่อนขึ้นเวทีว่าโอนบ่ได้ ขอบคุณ 5,000 บาทจากไอ้โต้ ว่าสิเอามาให้ก่อนขึ้นเวทีบัดนี้ว่าหมู่มาขอกินเหล้าหมดแล้ว ขอบคุณเอื้อยทางสวีเดน100 ยูโรเว้ากันเมื่อวานว่า ให้หมู่ทางไทยไปโอนมาให้บัดนี้โทรหาหมู่บ่หมด มือมันก็บ่รับสายโทรหาหมู่เบิดมือมันก็บ่รับสายพะนะทั้งมื้อนี้ล่ะเจ็บคอแมงบักพริกเข้าคอร้องเพลงบ่ค่อยได้ เสียงขาดขาดหายๆเสียงบ่ค่อยดี ทั้งล่าตัดเล็บ คือหยังอ่ะ ทั้งล่าตัดเล็บ คือหยัง
ทั้งหลาตัดเล็บทั้ง
ทั้งนอนคอตกหมอน เสียงลาเลยพอดีมื้อนี้ต้องขออภัยพ่อๆแม่ๆหน้าเวทีหลายๆ
แต่เดี๋ยวสิบอกสิว่าไป ส่งงานทุกมือเลยครับลาโจ แล้วก็ฝากพี่น้อง เริ่มต้นที่18เนาะปล่อยเพลงอุ๋งอิ๋งครับ ขอคนละชมคนละแชร์คนละแชร์คนละหลายๆชมหลายๆแชร์หลายๆแชร์พร้อมครับ แล้วก็ ให้มีกลุ่มปิดเริ่มวันที่18มือปล่อยเพลงเลยครับ12มือเต็มๆเพราะวันงานฝังลูกนิมิต12มือเต็มๆครับ บัตรราคา จากบาทเบิ่งเนี่ยบัตรเหมา
999
999 บาทครับ บัตรราย3วันกะ290ครับรายวัน109 บาทครับถ้าเมื่อไหร่มีศิลปินกับเป็น119 บาทนะครับ บัญชีเดิมกันใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ <laughs> เห็นรูปนี้ย้ำเลยเนาะพี่น้อง โอ้ย แล้วก็ฝากถึงกันไอ้ลักกี้น้ำด้วยครับเด้อคลิปนี้ข่อยท้ายแล้วเจ้าก็จะเอาไปลงเบิดไหล
ลางเที่ยบ่มีเน็ตก็บ่ได้ไปลงเกม
ไอ้อันลอตเตอรี่ลักกี้แม่ทั้งผิดแม่โอ้ยเจ้าก็ได้ข่อยจีว่าให้เจ้าทุกคลิปที่ละคันจนกว่าช่องเจ้าจะหายไป ครับคันไม่อยากให้ช่องหายก็หา สร้างสรรค์ก็นี่มาเฮ็ดครับอย่าไปใส่ มันสมองใส่ความคิดของคนอื่นครับมาหาอยู่หากินนะครับ เห็นใจมุข่อยเนี่ย มื้อนี้ก็บ่มีเน็ตเนี่ยต้องไปอัพอยู่ใส่อีกบุญในมื้อนี้ไกล ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง ซ้ำนี้แล้วเนาะ ครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับขอบคุณครับ